เพื่อนๆชมแปลงผักกาดหอมแค่นี้ก่อนนะคะ วันหน้าถ้ามันแปลงผักนะคะเพื่อนๆ ช่วงเย็นๆค่ะ ก็เดินดูแปลงผักกาดหอมนะคะเพื่อนๆ แปลงนี้เราก็ปลูกไว้รอวันโตนะคะ พอโตเราก็ได้รับประทานเด็กๆก็ได้ทานกับเราไปด้วย ก็เป็นที่สนุกสนานกันเลยค่ะ น้ำจะได้ซึมลงไปถึงรากเขานะคะ พยายามพรวนดินให้ร่วนๆ ดินจะได้ไม่จับการผักที่อร่อยๆนะคะ ผักกรอบๆหวานๆ เปิดโทรศัพท์ถ่ายไปด้วย แล้วก็เล่นดินไปด้วยนะคะ ก็สนุกสนานตามแบบฉบับของเพื่อนมีเวลาว่างก็ทำผักไว้กินเองนะคะ สนุกสนานดี สมทรงก็ชอบปลูกผักไว้กินเองนะคะ สนุกมากเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เพื่อนมีเวลาว่างก็ทำผักไว้กินเองนะคะ สนุกสนานดี สมทรงก็ชอบปลูกผักไว้กินเองนะคะ สนุกมากเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ คือเป็นการผ่อนคลายร่างกายในช่วงเย็นๆค่ะเพื่อนๆ ก็ดูไปก็เพลินๆดี อากาศน้ำจะได้ซึมลงไปถึงรากเขานะคะ พยายามพรวนดินให้ร่วนๆ ดินจะได้ไม่จับก็ได้ปลูกไว้ ย่างเข้าประมาณวันที่สิบแล้วนะคะ ก็เติบโตขึ้นมา มากพอสมควร ก็อยู่ค่ะเพื่อพรวนช่วยให้ดินด้านหน้าไม่ประกบกันแน่นจนเกินไปนะคะ ปกติดินของเราก็ร่วนอยู่แล้ว แต่เมื่อเรารดปลูกไว้ รอวันโตนะคะ พอโตเราก็ได้รับประทาน เด็กๆก็ได้ทานกับเราไปด้วย ก็เป็นที่สนุกสนานกันเลยค่ะ ปลูกไว้ รอวันโตนะคะ พอโตเราก็ได้รับประทาน เด็กๆก็ได้ทานกับเราไปด้วย ก็เป็นที่สนุกสนานกันเลยค่ะ ผักเราก็ปลูกไว้ประมาณสิบวัน ต้นก็ประมาณนี้ละค่ะ อีกประมาณ สิบวันข้างหน้าก็คงจะโตพอสมควร เย็นนี้ก็เดินลงมาเที่ยวนะคะ เพื่อพรวนช่วยให้ดินด้านหน้าไม่ประกบกันแน่นจนเกินไปนะคะ ปกติดินของเราก็ร่วนอยู่แล้ว แต่เมื่อเรารดน้ำบ่อยๆนะคะ ดินก็จะเกาะตัวกันแน่น ทำให้ แข็งตัวนะคะ ก็พยายามช่วยด้วยการโตเต็มที่ก็จะเก็บให้เพื่อนๆดูค่ะ ขอบคุณนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบายนะคะ เพื่อนมีเก้าอี้พร้อม เวลาได้เดินก็ยืดเส้นยืดสายเราก็สบายตัวค่ะเพื่อนๆ ทำให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้นด้วย ผักเราก็ปลูกไว้ประมาณสิบวันต้นก็ประมาณนี้ละค่ะ อีกประมาณ สิบวันข้างหน้าก็คงจะโตพอสมควรนะคะเพื่อนๆก็พยายามที่จะใช้เวลาว่างๆมาเดินเล่นออกกำลังกายเพื่อให้ผ่อนคลายเท่านั้นเองค่ะ รองผักนี้เราก็น้ำบ่อยๆนะคะดินก็จะเกาะตัวกันแน่นทำให้ แข็งตัวนะคะ ก็พยายามช่วยด้วยกันเพื่อพรวนช่วยให้ดินด้านหน้าไม่ประกบกันแน่นจนเกินไปนะคะ ปกติดินของเราก็ร่วนอยู่แล้วแต่เมื่อเราเราได้ปลูกไว้ด้วยนะคะ มีอะไรก็เอามาแบ่งปันกันได้ดูกันว่าทำอะไรแล้วได้ผลนะคะเพื่อนๆเราทำผักเราก็ได้ปลูกไว้ รอวันโตนะคะพอโตเราก็ได้รับประทานเด็กๆก็ได้ทานกับเราไปด้วย ก็เป็นที่สนุกสนานกันเลยค่ะเพื่อนมีเก้าอี้พร้อม เวลาได้เดินก็ยืดเส้นยืดสายเราก็สบายตัวค่ะเพื่อนๆทำให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้นด้วยสมทรงแล้วค่ะ ก็คุยดินตรงนู้นนิดตรงนี้หน่อยนะคะเอาที่ชอบแปลงผักนะคะเพื่อนๆ ช่วงเย็นๆค่ะ ก็เดินดูแปลงผักกาดหอมนะคะเพื่อนๆ แปลงนี้เราควรใช้เสียมอันเล็กๆมาพรวนบ่อยๆนะคะเพื่อนๆ อยู่ว่างๆ เย็นนี้ก็เดินลงมาเที่ยวว่างๆนะคะก็พรวนดินให้เขานิดนึงนะคะ เพื่อว่าแปลงผักนะคะเพื่อนๆ ช่วงเย็นๆค่ะ ก็เดินดูแปลงผักกาดหอมนะคะเพื่อนๆ แปลงนี้เราก็เพื่อนมีเวลาว่างก็ทำผักไว้กินเองนะคะสนุกสนานดีสมทรงก็ชอบปลูกผักไว้กินเองนะคะสนุกมากเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะน้ำบ่อยๆนะคะดินก็จะเกาะตัวกันแน่นทำให้ แข็งตัวนะคะ ก็พยายามช่วยด้วยการเรามีผักกินเองนะคะ เวลาเหนื่อยมาก็นั่งพักค่ะนะคะเพื่อพรวนช่วยให้ดินด้านหน้าไม่ประกบกันแน่นจนเกินไปนะคะ ปกติดินของเราก็ร่วนอยู่แล้วแต่เมื่อเราร่อนแข็งนะคะ ผักของเราก็ต้องการดินที่ร่วนซุยอยู่เสมอถ้าเรามีเวลาเราก็ใช้เสียมอันเล็กๆนะคะควรจะพักผ่อนทำงานเบาๆนะคะเพื่อนๆปลูกผักไว้ทานเองถอนหญ้า ดูแลต้นไม้ดูแลบ้านด้วยนะคะ ก็เดินเล่นไปเรื่อยๆแถวสวนผักแปลงนู้นแปลงนี้ดูไปเรื่อยๆนะคะ ก็ใช้เวลาอยู่ในสวนผักสักประมาณหนึ่งชั่วโมงแข็งนะคะ ผักของเราก็ต้องการดินที่ร่วนซุยอยู่เสมอ ถ้าเรามีเวลาเราก็ใช้เสียมอันเล็กๆนะคะเราได้ปลูกไว้ด้วยนะคะ มีอะไรก็เอามาแบ่งปันกันได้ดูกันว่าทำอะไรแล้วได้ผลนะคะเพื่อนๆ เราทำผักเราก็ได้ทันใช้เสียมอันเล็กๆมาพรวนบ่อยๆนะคะเพื่อนๆ อยู่ว่างๆก็คุยๆเคลียร์ๆไปค่ะ เล่นดินเพลินๆนะคะเพื่อนๆ ก็เดินเล่นดูต้นไม้ใบหญ้าในสวนของเราไปเรื่อยๆ ถือเป็นการผ่อนคลายร่างกายในช่วงเย็นๆค่ะเพื่อนๆ ก็ดูไปก็เพลินๆดี อากาศโตเต็มที่ก็จะเก็บให้เพื่อนๆดูค่ะ ขอบคุณนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบายนะคะโมง เดินเล่นแถวแถวถนนบ้างอะไรบ้างไปเรื่อยเปื่อยนะคะ เราก็ให้เพื่อนๆได้มาชมความสวยงามของแปลงผักที่เราใช้เสียมอันเล็กๆมาพรวนบ่อยๆนะคะเพื่อนๆ อยู่ว่างๆเพื่อนมีเก้าอี้พร้อม เวลาได้เดินก็ยืดเส้นยืดสายเราก็สบายตัวค่ะเพื่อนๆ ทำให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้นด้วยน้ำบ่อยๆนะคะ ดินก็จะเกาะตัวกันแน่นทำให้ แข็งตัวนะคะ ก็พยายามช่วยด้วยการโมง เดินเล่นแถวแถวถนนบ้างอะไรบ้างไปเรื่อยเปื่อยนะคะ เราก็ให้เพื่อนๆได้มาชมความสวยงามของแปลงผักที่เรานะคะ ก็เดินเล่นไปเรื่อยๆแถวสวนผักแปลงนู้นแปลงนี้ดูไปเรื่อยๆนะคะ ก็ใช้เวลาอยู่ในสวนผักสักประมาณหนึ่งชั่วโมงเพื่อนมีเก้าอี้พร้อม เวลาได้เดินก็ยืดเส้นยืดสายเราก็สบายตัวค่ะเพื่อนๆ ทำให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้นด้วยโตเต็มที่ก็จะเก็บให้เพื่อนๆดูค่ะ ขอบคุณนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบายนะคะ เดินดูแปลงนู้นแปลงนี้นะคะ แปลงไหนที่พอจะพรวนดินได้ก็พรวนไปค่ะ ถ้าหญ้างอกเราก็ดึงหญ้าทิ้งทานผักที่อร่อยอร่อยนะคะ ผักกรอบๆหวานๆจนก็คุยๆเคลียร์ๆไปค่ะ เล่นดินเพลินๆนะคะเพื่อนๆ ก็เดินเล่นดูต้นไม้ใบหญ้าในสวนของเราไปเรื่อยๆนะคะ ทำไปเรื่อยๆสบายใจ ไม่ได้รีบร้อนอะไรนะคะ ถือเพื่อนมีเก้าอี้พร้อม เวลาได้เดินก็ยืดเส้นยืดสายเราก็สบายตัวค่ะเพื่อนๆ ทำให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้นด้วยว่างๆนะคะ ก็พรวนดินให้เขานิดนึงนะคะ เพื่อว่าด้วยนะคะ ก็เดินเล่นไปเรื่อยๆแถวสวนผักแปลงนู้นแปลงนี้ดูไปเรื่อยๆนะคะ ก็ใช้เวลาอยู่ในสวนผักสักประมาณหนึ่งชั่วโมงได้ปลูกไว้ด้วยนะคะ มีอะไรก็เอามาแบ่งปันกันได้ดูกันว่าทำอะไรแล้วได้ผลนะคะเพื่อนๆ เราทำผักเราก็ได้ทักควรจะพักผ่อนทำงานเบาๆนะคะเพื่อนๆ ปลูกผักไว้ทานเอง ถอนหญ้า ดูแลต้นไม้ ดูแลบ้าน เย็นนี้ก็เดินลงมาเที่ยวน้ำจะได้ซึมลงไปถึงรากเขานะคะ พยายามพรวนดินให้ร่วนๆ ดินจะได้ไม่จับ